เรียกว่าคน
จำเลยจำ
ไปบอกคนที่พอไปมั้ง
ค่าคู่สองหมื่นค่า ค่าไอ้ ค่าส่ง ครับ ค่าส่งเสียพวกนี้ส่งเข้าไปเยอะ สำหรับที่การทำเป็นสร้างทั้งนี้นะครับสองหมื่นสองพันห้าร้อย ค่าเหตุการณ์นั้นสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่า ค่าเฮ็ดเสียงแสนหาหมื่นห้าร้อยครับ อาจจะเป็นค่า ค่าสอหอ ค่าสังกะสีร้อยแปดพัน ค่าบำรุงสถานที่ห้าพันบาท แล้วก็ ค่า ชุดการโรงเรียน
บางบางลุงมีอะไรก็ได้ เขาขอ
ก็ของ ของตำรวจครับ
เฮ้ย โอ้ตำรวจนี่ ตำรวจนี่หลวงพี่ก็ให้ไปนะ หลวงพี่ให้ไปสารวัตรอย่างย่องปีชานี่หลวงพี่ให้ไปสองพัน
ก็ ยอดรวมแล้วก็ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็สิเหลือเงินส่วนที่ทำบุญมา ราคาใช้จ่ายทุกอย่างเลยห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยหกสิบบาท
ยอดรวมเท่าไหร่รวมทั้งหมด
รวมยอดรวมยอดเต็มก่อน
ยอด ยอดเต็มคือหนึ่งล้านหนึ่งแสน
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น
สามหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สาธุกับ
สาธ
เอฟ ซี ทุกคนเลยสาธุ
ุ
ขอบพระคุณเจริญพรขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกสายทุกคณะบ้านฮักทุกหลังรวมถึงพลังเงียบแล้วก็
นี่เงินแพรนะ
เงินไทยอีก
เงินแพรสองหมื่น สี่ร้อยยี่สิบสองบาทจุดเจ็ดห้า
สองหมื่น สองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นสี่
สองหมื่น
สี่ร้อย
ร้อยยี่สิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์
ก็อนุโมทนาในส่วนของในวิกสังกะสี ที่ พี่น้องทะเลเสือทั้งหลาย ได้รวมกันบริจาค หน้างานอีก ก็ทำให้ พระป่ามหากุศล สาธารณสงเคราะห์ของเราเกิดความสำเร็จเมื่อหักค่าใช้จ่ายของธรรมดาทุกอย่างต้องมีการลงทุน อย่าไปว่ายอดเต็มแล้วทำไมถึงไม่เอายอดเต็มให้ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ทุกอย่างแต่ทุกคนทำด้วยใจและมีศรัทธา ก็ขอบคุณพ่อโจขอบคุณ แม่นุชขอบคุณ แม่ย่าสุภาพด้วยที่ ให้การอุปถัมภ์อุดหนุนแล้วพ่อเอกแม่หน่อยทีมงานพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่เป็น หัวเรี่ยวหัวแรงงานนี้ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่ยูทูบเบอร์ทุกสายทุกช่อง เกิดขึ้นไม่ได้พ่อผ่าน พ่อผ่านใช่ไหมแล้วก็มังกรอะไรอีกแล้วก็ ลุงอะไรที่อยู่เมืองกาญ แล้วก็หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกช่องเลยที่ที่ได้ดูพ่ออาทิตย์ เยอะมากแม่เต๋า แม่แก้ม พ่อลุงพ่อลุงมีช่องเปล่าไม่รู้แต่
ลงมีแต่ที่
ดู ดูไปหมดอ่ะเห็นใครก็ไม่รู้อะไรแต่ไม่ได้ติดตามอะไรที่โผล่มาดูหมด
ของเขาลงต้องไปดูหรอ
ของเขาเราเลยผมมาเขาเรา
ก็อนุโมทนาเลย
หลายทาง
บุญใดกุศลใดที่คุณโยมทำทั้งหมดเลยที่ตั้งใจทำกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมทีมงานทุกคนทุกสายทุกคณะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาขอคุณพระจงคุ้มครองขอบุญแห่งคุณงามความดีของท่านจงเป็นเครื่องคุ้มครองท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยมีความสุขมีความเจริญมีความสำเร็จทุกประการ เถิด
สาธุ
เดี๋ยวหลวงลุงมีเรื่องบอกนิดนึงเมื่อคืนนี้เราให้ทีมงานของสาวน้อยหลวงลุงมีอย่างเนี้ยสองร้อยผืนเดี๋ยวหลวงลุงจะให้เบาโท แล้วไม่ใช่อะไรนะเบาโทน
พระโทน
เป็นคนเบาโทนเองดีกว่าจับฉลากพ่อพ่อแม่เพราะเบาโทนเป็นคน อะไรนะ เรามีบัตร ห้าพันใบ เขาอุดหนุนเราไป จะให้แจกหมด ทั้งทุกสายคงไม่ได้แค่สองร้อยผืน เอาความยุติธรรมเราควรมีที่อยู่ของเขาอยู่แล้ว ก็ควรทำชื่อเขามายอมเขียนชื่อทีละชื่อละชื่อของเขานะควรมาจับใครได้คนนั้นก็ได้ไปแล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการส่งทางไปรษณีย์ หลวงพี่หลวงลุงจะเป็นคนออกให้ ไม่เอาเงินนี้หรอกหลวงลุงก็มีตังค์อยู่หรอกนะ ก็จะออกให้แต่เดี๋ยวต้นทำงานกับพี่เด้อมาเอากับพี่สองร้อยผืน
ยอดสอยดาว
ไม่รู้พี่ไม่รู้เรื่องเลย
ยอดสองสอยดาวได้สามหมื่นเก้าพัน เจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละค่ะ
คือมัน
ค่ะ
ที่มันยอดนี้มันขาดทุนเพราะอะไรรู้ป่ะเรายังไม่เป็นมวย เราเล่นแบบทุกชิ้นมีรางวัลหมดเราไม่มีคำว่าแห้วหรือฟรีอะไรเงี้ยไม่มี
แม่หน่อยขอโทษเยอะๆ มากๆเลยล่ะ
มามาเป็นมวยตอนนี้ของหมดแล้ว
ขอโทษหลาย
มึนเลยบอกเฮ้ยแม่หน่อยบอก หกเจ็ดหมื่นเราขายได้สองหมื่นมันเป็นไม่ได้ขายการทำงานตักไข่ปลาสอยดาวงานกาชาดไม่ไม่ขาดทุน ต้องรีบวิเคราะห์รีบเบรก
คือแม่หน่อยเอาของมันชิ้นเล็กมาให้เขาหมายถึงว่าจะเอามาผสมกับชิ้นใหญ่ เพื่อให้ให้กำไรเข้าวัดหมด
วันนี้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กอ่ะ
เขายกเป็นแพ็คเลย ค่ะพี่
นกแก้วของหนูอะไรของลุงลุงเหมือนกัน
นกแก้ว
ลุงลุงยังเถียงอยู่ไอ้น้องถามหลวงพี่เป็นก้อนเรื่องแพ็คสงสัยไม่ต้องเจตนาของเป็นแพ็ค เพราะว่าของชอบของลุงอิงเลยบอกใครใครนะชอบนกแก้วลุงอิงชอบ หลวงลุงเลยเนี่ยสีเขียวไปถามเนี่ยอุ๋งอิงใช้สีอะไรหลวงลุงไม่ใช้มาตั้งแต่
ใช่ สูตรดั้งเดิม
รุ่นเด็กแล้วจนวันนี้หลวงลุงหกสิบแล้ว อ้าว ไปทั้งหลาย ทุกคนสาธุเลยนะ สาธุ
สาธุ
ยอดเอง ก็เอกไอ้ใบนั้นเอาไว้เลยว่า
ครับผมจะไปโพสต์ดินแดงลง
ไม่ใช่งั้นต้อง
ถ่ายรูปไป
ทำมาใบเดียวก่อน
เดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งให้
เพิ่นกับถ่ายรูปไป
ไม่ พ่อเอก
เอาไปให้ถ่ายรูป
ไม่ใช่ก็ พ่อเอกไปด้วยก็ได้
ให้
พ่อเอกเขามีไลน์ของพ่อ
เอาไปให้
ผมขาย
แล้วก็สัญญาทำคารานองที่หนึ่งที่จ่าย
ทางเดิน
เงินบอล ได้ไม่ใช่หรอกที่เราที่เราผิดพลาดมันมีหลายอย่าง วันนั้น
พลาดก็บางที อย่าง ที่บริจาคแล้วดูดูที่บริจาคเพิ่ม
ทวงทวงมาเนี่ยทวงมา
ของเจ้าหน้าที่
ใคร เจ้าหน้าที่ก็เราก็หมดหลายตังค์
ครับเพราะว่า
เจ้าหน้าที่ เพราะว่าหลวงพี่บอกแล้วว่า
ผมเนี่ย
ให้หลวงพี่ได้ออกบ้าน ก็คือตำรวจที่รับผิดชอบเองสรุปแล้ว พ่อเอกก็ยังตำรวจก็ยัง ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังอิปเมวัสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนะโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัญชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีพายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พระลังเตอาทลาตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสาเพยาติปิเตอาทลาตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสาเพยาติปิเตอาทลาตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสาเพยาติปิภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
ยอดเท่าไหร่นะปลายอ่ะปลายเมื่อกี้ปลายเท่าไหร่
สามเจ็ดห้า
ก็จำไว้ละกันสามเจ็ดห้าเด้อ
อย่าอ่านเจ็ด
ก็สิได้ยิน
ห้าเจ็ดเก้าอะไรของเราอ๋อหกเก้าศูนย์
ยอดข้างบนค่ะยอด
ข้างบนคือยอดเต็ม
ยอดข้างล่างคือยอดข้างเหลือ
ยอดข้างล่างคือยอดเหลือ อ๋อ คงเหลือทั้งหมดห้าห้าเจ็ด ลงท้ายด้วยเลขโอเดเนี่ย สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
ห้าห้าเจ็ดสี่ห้ายอด
ที่ หน้างานด้วย
ห้าห้า
ยอดเหลือ
ห้าห้าเจ็ดสี่หนึ่งห้า
ห้าห้าเจ็ดสี่ห้า
เดี๋ยวหาว่าพระเอ้ยเป็นพระไม่น่าให้หวยไม่ได้ให้หวยบอกตัวเลขเฉยๆยอดกระถิ่นยอดพระป่าเนี่ย
เสื้อ สี่หนึ่งห้า
ไปเอาน้ำมนต์หน่อยพี่ไหวเอาเอา
ห้าห้าเจ็ดสี่หนึ่งห้า
ทีมงานหลังบ้านก็เป็นทีมงานที่เข้มแข็งมาก ไม่มีทีมงานหลังบ้านก็ไม่สำเร็จเหมือนกัน ไม่ได้หลับได้นอน
อ๋อเดี๋ยวต้องทำไปอีกรอบล่างก็ได้หรอ
อ่าคุณจะลงน้ำมนต์ให้พ่อพ่อแม่แม่
อ่ะ พรมน้ำมนต์ครับ
ทุกคนขอให้โชคดี ตลอดกาลและนานเกิน
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะพี่น้อง
ยัง